เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่จัดรถพยาบาลไปรับตัวหนูน้อยสองพี่น้อง ซึ่งเป็นเด็กหญิงวัย 7 ขวบกับ 9 ขวบ ที่เพิ่งสูญเสียแม่จากการป่วยติดเชื้อโควิด-19 ในห้องเช่าอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลบางพลีแล้ว เนื่องจากเด็กทั้งสองมีผลตรวจเป็นบวก อย่างไรก็ตามเด็กหญิงสองพี่น้องบอกว่า ตอนนี้ไม่มีอาการอะไร แค่มึนหัวนิดหน่อย และรู้สึกกลัวที่จะต้องไปโรงพยาบาล แต่ก็สู้ โดยเมื่อคืนก่อนนอนยังคิดถึงแม่ คิดถึงภาพเก่าๆที่เคยดูแลแม่ที่ป่วยอยู่บนที่นอน และขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ช่วยเหลือ หากเป็นไปได้ก็อยากมีคนดูแล ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีใครดูแลหรือไม่ แต่หากไม่มีคนดูแลก็อยากมีเงินไว้คอยใช้จ่ายและยังสามารถดูแลน้องได้ ทางด้านเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนสมุทรปราการบอกว่าจะเข้าไปดูแลเด็กในการรักษาจนเสร็จสิ้น จากนั้นจะนำเข้าสู่กระบวนการดูแลเด็กตามขั้นตอนของพม.โดยยืนยันว่าจะไม่ทอดทิ้งเด็กเด็ดขาด และจะส่งเสียให้เด็กได้เรียน และจะประเมินการเรียน เพราะขาดเรียนไปกว่า 1 ปี ส่วนเรื่องการรับบริจาคนั้นยืนยันว่ายังไม่เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น ต้องขอให้เด็กรักษาตัวก่อน สำหรับผู้ใจบุญและมีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือเด็กนั้น ต้องรอให้น้องรักษาตัวให้หายก่อน ซึ่งทางพม.จะดำเนินการเปิดบัญชีให้เด็ก และดูแลบัญชีนี้ร่วมกับเด็กเอง